เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับมา วันนี้เหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะไปเล่นเนี่ยผมมีโค้ดมาใหม่นะเดี๋ยวมาลองเติมดูครับว่าจะได้ปืนอะไรมา นี่แล้วก็เหมือนกับว่าจะเป็น skin ใหม่ด้วยครับที่มันยังไม่วางขายนะจะวางขายเดือนหน้าแล้วก็ได้เล่นก่อนครับ มา ดูครับ นี่เดี๋ยวมาเติมดูนะ มานี่และนี่คือของชิ้นแรกครับ ผมได้เป็นไม้กระบองมาว่ะเป็นไม้กายสิทธิ์ทอง แล้วก็ต่อไปเป็นปืน M4 แล้วก็ ซุนหงอคงว่ะเฮ้ย มาเฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย ระเบิดมือเหนียว เป็นระเบิดดินเหนียวเหรอวะแล้วก็ มีเป็นพวกตัวละครด้วยครับเป็นซุนหงอคงมา ลองใช้ดูนะเมื่อกี้เป็นปืน M4 ใช่ปะ แล้วก็โอ้โหดูดิอันนี้เป็น skin ของ SSS เลยว่ะ วันนี้บอกเลยว่าบันเทิงแน่ นี่แล้วก็อัพเลย M4 นี่คือผมไม่ค่อยได้ใช้เลยว่ะเลเวลก็เลยน้อยเนี่ย แต่ก็มาลองดูครับ ต่อไปก็เป็นไม้กระบองเนี่ยดูดิโอ้โห เป็นกระบองของซุนหงอคงเลยว่ะ วันนี้เราจะมาเป็นลิงจ่อเลยนะดูดิโอ้โหเอาว่ะ นี่ต่อไปเป็นไอ้นี่ครับเป็นระเบิดมือ ซึ่งระเบิดนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันก็จะติดตัวนะ เราปาไปปุ๊บแล้วก็โดนคนเนี่ยมันก็จะติดครับแล้วมันก็จะระเบิด แล้วก็จะฆ่าได้นั่นเองมา แล้วก็ใช้มาแล้ว ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาลองเทสดู เดี๋ยวมาลองเล่นโหมดนี้ก่อนนะนี่ก็เป็นยิงบอทครับ แล้วก็ไปยิงหุ่นนะ ดูครับว่าของแต่ละอย่างนี่คือมาเล่นยังไง โอ้โหแล้วคือดูปืนดิ และกระบองนี่คือมันควงเลยว่ะเฮ้ย เฟบ เอาว่ะอย่างเฟี้ยว แล้วฟันไปนี่คือมีไฟด้วยว่ะ และก็นี่ไงเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห มีเป็นแบบกระบองอันใหญ่ด้วย ดูดิ ถ้าเราฆ่าไปนี่คือแบบมันจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โหอย่างเฟี้ยว นี่ เอาเรื่องว่ะ นี่ มาแล้วก็ มาลองระเบิดอันนี้โอ้โห และมันก็จะติดตัวแบบนี้เลยนะถ้าเราปาโดนนี่คือมันก็จะเป็นแบบนี้เลยดูดิ แล้วมันก็จะระเบิดนะ หนีไปไหนก็โดนครับถ้าติดตัวเนี่ย และก็นี่ไงเอาวะ ของใหม่นะ อันนี้มันก็เหมือนกับมันจะวางขายเดือนหน้า แล้วก็ได้มาเล่นให้ดูก่อน นี่ประมาณนี้ครับสำหรับปืนซุนหงอคง เอาวะ ไป มาแล้วตอนนี้เราก็ได้ด่านนี้มาครับเป็นวิกฤตป้อมปราการนะก็เป็นโหมดวางระเบิดนะครับ มาดูกันครับว่า จะเป็นยังไง นี่เดี๋ยวมาเล่นปืน M4 นี้ให้ดูเนี่ย แล้วก็มีระเบิดเมื่อกี้ด้วยนะ ระเบิดดินเหนียวจะเหนียวติดมือ
ทำลายเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
ไปเฮ้ยแล้วเราก็สามารถไอ้นี่ได้ว่ะดูดิ เรากดให้คนอื่นใช้ด้วย อย่างสวย ไปแล้วผมนี่คือเล่น M4 ไม่ค่อยเป็นด้วยว่ะไม่ค่อยได้เล่นเลย หลักๆนี่คือเล่นแต่
เปลี่ยนกระสุน
AK อ่ะ
เปลี่ยนกระสุน
เฮ้ยมาแล้ว
Double kill
โอ้ย
กระสุน
นี่ไงโอ้โหแล้วผมยิงได้2คนแต่ฝั่งเรานี่คือหายไปหมดแล้ว อย่างไว
ระเบิดของเราทิ้งลงไปแล้ว
และก็เรียบร้อยครับเกมแรกนี่คือไวเกิน
ทำลายเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
นี่ ฝั่งนั้นคือเอาจริงว่ะ ไป ใหม่ๆครับ วันนี้ก็จะมาลองทดสอบไอ้นี่ด้วยครับไอ้ระเบิดที่เราได้มาเนี่ยจะดูว่า ถ้าเราปาไปนี่คือจะติดตัวหรือเปล่า
กำลังเปลี่ยนกระสุน
มีคนมาไหม
ระเบิดของเราทิ้งลงไปแล้ว
นี่โหฝั่งเรานี่คือเหลือ3แล้ว อย่างไว ป่ะแล้วก็ขยับบ้างดีกว่านะโอ้โห
พวกเราได้ระเบิดมาแล้ว
ระเบิดไฟมา
ระเบิดของเราทิ้งลงไปแล้ว
มีเสียงนะ
เปลี่ยนกระสุน
เฮ้ยโอ้ยอย่างนี้มันอ้อมชัวร์ เฮ้ยแล้วผมโดนว่ะของจริง
อย่าเพิ่งหมดหวังลุยต่อในรอบหน้าให้เต็มที่
นี่และคือวินที่2แล้ว เอาเรื่อง
ทำลายเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
เรานี่คือยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไปเอาใหม่ครับ นี่แต่ว่ากระบองมันนี่คืออย่างเฟี้ยวเลยว่ะ เหมือนเดิมครับแล้วก็ มาดักตรงนี้ก่อนนะ
เปลี่ยนกระสุน
ระเบิดของเราทิ้งลงไปแล้ว พวกเราได้ระเบิดมาแล้ว ระเบิดของเราทิ้งลงไปแล้ว
แต่ก็ไม่มาครับโอ้ย
เหลือแค่คุณแล้วสู้เขา
โอ้โหและถามจริง
กำลังเปลี่ยนกระสุน
นี่ไงได้มาแล้ว1ตอนนี้เหลือผมคนเดียวครับฝั่งมันนี่คือ5เลยเมื่อกี้เนี่ยแต่เก็บไปแล้ว1นะ
Double kill
และก็เรียบร้อยได้มาแล้วอีกคนเอาดิ
เปลี่ยนกระสุน
ตอนนี้มีเสียงครับแล้วก็ค่อยๆฟังเฮ้ย อยู่นี่ โอ้ยทางนี้ก็มาเนี่ย
กำลังเปลี่ยนกระสุน
และก็เรียบร้อยอุ้ยเอาดิ2คนแล้ว
เปลี่ยนกระสุนเดียวแล้ว
นี่ไงหมา เอาเว้ยยังมีหวัง ตอนนี้แค่คนเดียวแล้วนะ เฮ้ย เสียงคือมาทางนี้และก็เรียบร้อยเอาเดี๋ยวอุ้ยอันนี้คือผมเก็บคนเดียวเลยว่ะ5คน
ในรอบหน้ากันต่อ
ลายเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
มันต้องแบบนี้เอาเรื่อง มาดูครับว่าวินนี้คือเราจะยิงได้หรือเปล่า ตอนนี้ฝั่งเราก็มา1แล้วฝั่งนั้นก็2นะ แล้วก็เหมือนเดิมครับสโคปรอ มาไหม โอ้ยโอ้โห2คนมาได้เวลาระเบิดแล้วแล้วก็ฟึบ
ลองอันนี้
ระเบิดของเราทิ้งลงไปแล้ว
นี่ไงโดดป่ะนี่ดูดิและก็เรียบร้อยเป็นไงเล่าโดนระเบิดเรา
เปลี่ยนเดียวแล้ว
บอกแล้วว่าถ้าเราปาโดนนี่คือยังไงก็ตายอ่ะเพราะว่ามันจะติดตัวนะ เอาเรื่อง
พวกเราได้ระเบิดมาแล้ว
ดูครับว่าวินนี้คือเราจะยิงได้หรือเปล่าฝั่งนั้นคนเดียวแล้ว นี่ ถ้าใครเล่นเป็นระเบิดเมื่อกี้นี่คือเอาเรื่องเลยว่ะเพราะว่า มันปาติดตัวนี่คือยังไงก็ตายอ่ะ
เปลี่ยนกระสุน
วางระเบิดเรียบร้อยแล้ว
นี่ฝั่งนั้นคือคนเดียวครับฝั่งเรา3แบบนี้ก็ต้องชนะแล้วไหมเจอแล้ว
เปลี่ยนกระสุน
นี่ และดูเลือดฝั่งเราดิ คนนี้คือเลือดน่าจะเหลือ
กำลังเปลี่ยนกระสุน
1 นี่ HP 1โดนเม็ดเดียวก็เรียบร้อยครับผมว่า สะดุดล้มน่าจะตายแล้วเนี่ยน้อยเกิน นี่แต่ก็ไม่น่าจะทันเลยนะเวลาเหลือน้อยแล้ว มันจะเก็บคนเดียว 3 คน
ดีมาก ไปเอาชัยชนะในรอบหน้ากันต่อ
แล้วก็เรียบร้อย ไป ตอนนี้ก็มาเสมอเลยนะ 2-2 ถือว่า มาได้ดีว่ะ แล้วก็เปลี่ยนฝั่งบ้าง
ป้องกันเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
นี่แล้วก็สามารถโดเนทให้คนอื่นใช้ได้เนี่ยเอาดิ แล้วก็ ฝั่งนี้ผมจะบอกว่าเราสามารถมาโดดบนนี้ได้นะ บางคนไม่รู้ครับว่ามันตรงนี้มันส่องได้เนี่ย นี่แล้วมาตรงนี้ก็ส่องได้ดูดิ แล้วก็จะโดนยิงหัวฟรีๆเลยถ้าใครไม่รู้เนี่ย และมันก็สามารถเข้าได้นะในช่องนี้เดี๋ยวมาเข้าให้ดู แล้วก็ บนนี้ก่อนครับแล้วก็ฟึบ
ระเบิดของศัตรูทิ้งลงไปแล้ว
นี่แล้วก็ย่องเลยดูดิ นี่แล้วก็ยิงได้
พบระเบิดแล้ว
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
เอาวะแล้วก็ชนะครับเกมนี้ผมนี่คือยังไม่ได้ทำอะไรเลย ฝั่งเรานี่คือจัดการให้
ป้องกันเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
มาตอนนี้ฝั่งเราก็นำมา1นะแล้วก็ 3-2 แล้ว ดูว่าเราจะไปวินที่4ได้ไหม เดี๋ยวไปที่เดิมเลย นี่ก็โดดมาบนนี้
เปลี่ยนกระสุน
แล้วก็ฟึบ
ระเบิดของศัตรูทิ้งลงไปแล้ว
นี่เฮ้ยโอ้โหดูดิ และมันก็มาไวเกิน ถามจริง
กำลังเปลี่ยนกระสุน
พบระเบิดแล้ว
เมื่อกี้ผมนึกว่าเพื่อนนะ เอาเรื่องว่ะ ตอนนี้คือ 2-3 ฝั่งเราเหลือ2แล้วก็เหลือ1แล้ว มาดูกันครับว่า ทีมเรานี่คือจะเก็บงานได้หรือเปล่า 3-1
เปลี่ยนกระสุน
นี่เหลือ2แล้ว ยังมีหวังนะ 2-1 นี่คือไม่ใช่เรื่องยากครับถ้าเจอคนที่แบบ
ลุยต่อในรอบหน้าให้เต็มที่
นี่ไงเรียบร้อย ยังไม่ทันพูดเลย ตอนนี้ 3-3 ครับเสมอละ
ป้องกันเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
มาดูกันครับว่าวินนี้คือใครจะได้มา แล้วก็ไปที่เดิมเลยนะ นี่แต่รอบนี้ต้องดูพวกเมื่อกี้ด้วยว่ะมันมาโคตรไวอ่ะ มาเลยวะเนี่ย ดูดิเพื่อนโดนแล้ว
เปลี่ยนกระสุน
โอ้โห โอ้โห และข้างบนก็มาไปแล้ว
กำลังเปลี่ยนกระสุน
Double kill
นี่ไงแล้วก็เรียบร้อยเราได้มา2แต่แล้วจ้า เฮ้ยโอ้โห กำลังจะสไลด์เลยมันอยู่ข้างหน้าพอดี และเรียบร้อยครับมันไป4แล้ว
ป้องกันเป้าหมายอุปกรณ์ลูกกวาด
เอาเรื่อง มา ดูครับเกมสุดท้ายถ้าเราโดนนี่คือเรียบร้อยครับเราก็จะแพ้มา นี่ เดี๋ยวปาระเบิดนี้ก่อนเลย แล้วก็มาที่เดิม โอ้โหเรียบร้อยเลยแบบนี้ดูดิ มันโถมไวเลยว่ะ ไอ้พวกนี้คือสไลด์แล้วก็มายิงเลยเนี่ย ตอนนี้ 3-3 นะ 3-2 แล้ว
เปลี่ยนกระสุน
เฮ้ย 2-2 ครับ
ฝ่ายตรงข้ามเหลือแค่คนเดียวแล้ว
กำลังเปลี่ยนกระสุน
นี่เจอตัวแล้ว
ลงไปแล้ว
และก็เรียบร้อยครับเฮ้ย ชนะได้ไงเนี่ยตอนนี้คือ
ณรอบนี้เราจะชนะทั้งหมด
มาเสมอละ 4-4 ครับป่ะเกมสุดท้าย นี่ผมฆ่าไป10ตัว มาดูกันครับว่าเกมนี้คือเราจะเก็บงานได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมเปลี่ยนที่บ้างนะมันจะมาไวมากอะ นี่ดูดิ
เปลี่ยนกระสุน
ไอ้พวกนี้คือมาไวจริง โอ้โหและฝั่งเรานี่คือเขาหายไวเกินดูดิ หายไปหมดแล้วเหลือ2
Double kill
นี่ไงเราได้มา1แล้วก็เมื่อกี้นี่คือเห็นแล้ว
เหลือแค่คุณแล้วสู้เขา
โอ้โห
เปลี่ยนกระสุน
และก็เรียบร้อยผมโดนว่ะฝั่งเรานี่คือหายหมดนะเอาเรื่องแล้วก็ดีอยู่ครับแล้วก็มาได้ขนาดนี้ ตอนนี้คือ 4-5 เมื่อกี้คือเกือบชนะอยู่นะถ้าเราแบบเล่นช้าหน่อยนี่คือน่าจะชนะละ แต่ก็เอาเรื่องละนี่ไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ skin นี้เนี่ยเป็น skin M4 หงอคง แล้วก็กระบองแล้วก็มีระเบิดนี้ด้วยเนี่ย ของจริงนะไป เวลาก็ค่อยมาเล่นใหม่ครับวันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูสั้นๆครับประมาณนี้สำหรับของใหม่วันนี้ก็น่าจะมาอีกสักพักหนึ่งแหละวันนี้เราก็มาเล่นให้ดูก่อนปะวันนี้ก็แค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนผมไปก่อนละ